จำได้ไหมฮะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำบุญทรงติดคุก ทักษิณเนี่ย kick off เลยนโยบายจำนำข้าวสุดท้ายใครรับกรรมรัฐมนตรีที่ดูแลโดยตรงบุญทรงเตริยาภิรมย์ คุกสี่สิบแปดปีภูมิสารผลสามสิบหกปีเสียเพียงสี่สิบแปดปี ใครรับผิดชอบใครหนีคดีพรบวินัยการเงินการคลังพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐมาตราหก รัฐต้องดำเนินนโยบายการคลังการจัดทำงบประมาณการจัดหารายได้รายจ่ายการก่อหนี้อย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้ เห็นไหม รักษา เสถียรภาพและการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและหลักความเป็นธรรมในสังคมต้องรักษาวินัยการเงินการคลังตามที่บัญญัติในพระราชบัญญัติฉบับนี้และตามกฎหมายอื่น นี่มาตราหก ถัดไปมาตราเจ็ด การกู้เงินการลงทุนการตากฎหมายการออกกฎหรือการดำเนินใดๆนะต้องพิจารณาความคุ้มค่า ต้นทุนผลประโยชน์เสถียรภาพความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนความยั่งยืนทางการคลังของรัฐด้วย มันยั่งยืนไหมล่ะที่เราให้ดูแผนที่ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ถัดไปอีกมาตราเก้า คณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีต้องรักษาวินัยในกิจการที่เกี่ยวกับเงินแผ่นดินตามพระราชบัญญัตินี้อย่างเคร่งครัด นะฮะแล้วก็มีรายละเอียด ท่อนนี้สำคัญ ในการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการคลังการทำงบประมาณการจัดหารายได้การใช้จ่ายการบริหารการเงินการคลังและการก่อหนี้คณะรัฐมนตรีต้องพิจารณาประโยชน์ที่รัฐหรือประชาชนจะได้รับ ความคุ้มค่า และภาระการเงินการคลังที่เกิดขึ้นแก่รัฐรวมถึงความเสี่ยงและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแก่การเงินการคลังของรัฐอย่างรอบคอบ นี่กฎหมายที่ออกมาปีหกหนึ่ง สุ่มเสี่ยงฝ่าฝืนมีโทษละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต่อไป นะทีนี้โครงการนี้นอกจากปัญหา ความเป็นไปได้ที่มีปัญหาตั้งแต่ต้นแล้ว นักเศรษฐศาสตร์ เตือนเอาไว้แล้วว่าโครงการนี้เอาผลประโยชน์มาล่อตา ไม่มีใครเสกเงินได้ไม่มีเงินที่งอกจากต้นไม้ไม่มีเงินที่ลอยมาจากฟ้าไม่ว่าจะแอบซ่อนมาในรูปใดก็ตาม สุดท้ายแล้วประชาชนจะต้องจ่ายคืนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะจ่ายภาษีเพิ่มขึ้น หรือราคาสินค้าแพงขึ้นเพราะเงินเฟ้ออันเนื่องจากการเพิ่มปริมาณเงิน แล้วเหตุผลที่เขาออกมาคัดค้านโครงการนี้กัน นี่ครับอย่างน้อยเจ็ดข้อเศรษฐกิจมันกำลังฟื้นตัวอยู่แล้วงบประมาณของรัฐมีจำกัดมันมีค่าเสียโอกาส ห้าแสนหกหมื่น ล้านไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะ แล้วรัฐบาลคาดหวังเกินจริงมันจะเกิดพายุหมุนแต่ตัวคูณทางการคลังของการแจกเงินแบบนี้มันต่ำกว่าหนึ่ง มันไม่ใช่สามเท่าหกเท่าเหมือนคำคุยโว นะแล้วตอนนี้วัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นตั้งแต่ปีหกห้าไปกู้หนี้เพิ่มมีแต่ดอกเบี้ยจะขึ้น ส่งผลต่อความน่าเชื่อถืออันดับเครดิตเรตติ้งของประเทศ แล้วมันไม่เป็นธรรมนะเพราะไปแจกหมดคนรวยคนจน แล้วก็จะจัดสรรยังไงมันก็มีปัญหาต่อนะแล้วสุดท้ายเป็นการเพิ่มรายจ่ายงบประมาณที่ไม่คุ้มค่า นี่คือเหตุผลที่นักเศรษฐศาสตร์ที่ผู้ทรงคุณวุฒิออกมาคัดค้านครับ นะ แล้วมันจะซ้ำรอยกับจำนำข้าวไหม นะที่ผ่านมาตอนจำนำข้าวคุณกิติรัตน์นี่แหละออกมาบอกว่าถ้าจำนำข้าว ขาดทุนมากกว่าประกันรายได้หกหมื่นล้านน่ะจะลาออก สุดท้ายก็ไม่ทำแล้วมันก็เจ๊งหลายแสนล้านด้วย แล้วก่อนหน้านี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายหลายเรื่องที่พูดอย่างทำอย่างไม่ตรงปก หลายเรื่องเลยรถไฟฟ้าต่างๆนานากองทุนน้ำมัน เพราะฉะนั้นที่บอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นมันไม่ใช่เสมอไป นะแล้วมันจะซ้ำรอยยังไง นี่จำนำข้าวยังเหลืออยู่ สองแสนสี่หมื่น กว่าล้าน นี่ลุงตู่ใช้ไปแล้วกว่า เจ็ดแสนล้าน เหลืออยู่ สองแสนสี่หมื่น แล้วจะมาหนี้ ห้าแสนหกหมื่น ล้านอีกหรือ แล้วผลมันเป็นยังไงถ้าทำผิดกฎหมายทีนี้ครับ จำได้ไหมฮะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำบุญทรงติดคุก ทักษิณเนี่ยคิกออฟเลยนโยบายจำนำข้าวสุดท้ายใครรับกรรมรัฐมนตรีที่ดูแลโดยตรงบุญทรงเตริยาภิรมย์ คุกสี่สิบแปดปีภูมิสารผลสามสิบหกปีเสียเปียงสี่สิบแปดปี ใครรับผิดชอบใครหนีคดีคุณยิ่งลักษณ์ยังหนีคดีอยู่เลย ไม่ระงับยับยั้งการระบายข้าว จี ทู จี ทั้งหมดนี้คือความเสี่ยงของโครงการนี้ เสี่ยงทั้งต่อประเทศชาติ เสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายต้องติดคุกติดตารางหรือหนีคดีอีก เงินดิจิทัลเส้นทางหายนะครับ